10 กว่าวันแล้วอะผมไม่ได้พ่นอะ แล้วผมมาดูสังเกตเนาะ คือว่าที่ไม่ได้พ่นนั่นก็คือทุนเนาะ ทุนของผมไม่ค่อยมีครับผม ทุนของผมมันไม่ค่อยมีอะ อู้ แมงเข้าอะ แมลงปีกแข็งมันเข้าครับผมนะ โอ้ นะ หลบอยู่ตรงนี้เอง โอ้ นะ แมลงปีกแข็งเริ่มเข้าแล้วครับ คือที่ว่าไม่มีทุนนะก็คือไม่ค่อยได้รับจ้างเนาะ <laughs> อยู่สวนไม่ค่อยรับจ้างอะ แล้วไม่ค่อยมีทุนอะ แล้วผมมาดูสังเกตเนาะ มาดูสังเกตของช่อลำไยของผมอะ คือมันออกหมดนะครับผม แล้วผมสังเกตดูว่ามันสั้นไปอะ ทำยังไงเนี่ย คือมันสั้นไปอะ แค่นิ้วก้อยเองอะนะ คืออายุของลำไยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 33 วันได้ครับผม แต่ช่อที่ว่ามันยาวก็ยาวนะ คือข้างบนนี่ก็จะยาวแล้วครับนะ แต่ดูสังเกตแล้วส่วนมากอะ ส่วนมากมันจะอยู่แถวบนเนาะ แต่ข้างล่างอะผมว่ามันสั้นไป หรือว่ามันเกี่ยวกับใบด้วยนะ อู้ อันนี้นี่เกือบมันจะลื่นแล้วนะ เกือบจะลื่นแล้วนะ ผมว่าพ้นอยู่ครับนะ พ้นอยู่ พ้นอยู่ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนเนาะ ช่วงหน้าฝนพอดีอะนะ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ แล้วใบมันก็แก่แล้วครับ อู้ แมงเข้าอะ อู้ แมงเข้าแหมแล้วครับผม นะ อู้ นี่จะได้เนี่ย <laughs> แล้วผมว่าจะไปหาซอกฮับจ้างก่อนเนาะ ฮับจ้างมาซื้อยากี่วันไม่รู้ครับ แค่นี้ก็เป็น 10 วันแล้วอะ เอ๊ะ ว่าจะได้แปะ เซาะแปะตามร้านก่อนบ่ บ่ไหวครับผม ไม่ทำลำไยแล้วมันไม่มีทุนเนาะ โอ้ คือช่อมันสั้นครับ ผมว่าจะยังไงอะ ผมว่าจะไปเซาะฮับจ้าง ฮับจ้างที่ไหนครับวะ มันบ่มีที่ฮับจ้าง <laughs> อยู่แต่สวนนะครับ โอ้ แมงเข้าอะ เนี่ย ช่อก็ออกหมดอะ คือช่อลำไยมันออกหมดนะครับ ออกหมดเลยอะ ดู แล้วมันสั้นอะ แล้วมันสั้นอะ มันหิ้นกุดดุดไปฮะ แต่ผมดูแล้ว ที่สังเกตดูที่ว่ามันสั้นอะ คือมันไม่แดงนะครับ มันไม่แดง มันไม่แดงนะ อันนี้มันไม่แดงเนาะนะ มันไม่แดงครับ มันยังเขียวอยู่ แต่ถ้ามันแดงปึ้งลึ่งแล้วก็โอ้ จบเกมแล้วครับผม โอ้ย ตาย ตาย <laughs> มาดู โอ้ แมงกินหมดอะ โอ้ เนี่ยครับ เนี่ยแหละครับ นี่แหละ โอ้ แมลงกัดอะ แมลงกัดช่อผมอะ โอ้ ดีต้องไปแปะยาแล้วนะ ตายละ ตายละ สตางค์ก็บ่มีอะ เงินก็ไม่มีซื้อยามาพ่นครับ โอ้ ดู โอ้ อย่างเอี้ย กุดดุดไปเลยอะ เนี่ย กุดดุดไปเลยอะ คือแมลงเข้าแล้วครับ คือแมลงเข้า โอ้ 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 จะไปขบ จะไปขบ ออกไป ออกไป <laughs> เจ้าตี้เจ้าดินผ่อจ้วยตวยนะครับ เนี่ยผมว่าทุนไม่ค่อยมีแล้ว มาทำลำไยคือผมทำอยู่ 68 ต้นเนาะ แล้วที่ว่ามาเจอปัญหาก็คือมันสั้นอะ แค่นี้ครับ นะ แค่นี้ คือมันสั้นมากเลยครับ หรือว่ามันไม่ได้เวลาของมัน เพราะว่าที่ว่าเขาว่าถ้าใส่สารแล้ว ถ้ามันไม่ออกอะ ต้องรอให้ครบ 45 วันเนาะ 45 วัน แต่ถ้าเลย 45 วัน คือมันก็ไม่ออกแล้ว แต่อันนี้ผม ส่วนนี้คือแค่ 15 วันมันก็ปุ้งออกมาแล้วนะครับ มันก็ปุ้งออกมาแล้ว แต่ตอนนี้ผม ตอนนี้ที่ว่าผมนับได้ก็อยู่ประมาณ 33 วันนะ มาดู กิงิน้อยเดียวอะ เอ้ย อย่างเอี้ย <laughs> กิงิน้อยเดียวอะแต๊ นะ คือมันไม่ยาว แต่มันเทินใบนะครับ แต่ช่อของผมนะ แต่ช่อของผมนะ มันเทินใบเนาะ มันเทินใบแล้วใบเนี่ยมันแก่แล้วครับ คือว่ามันจะไม่หุบละ มันจะแทง ถ้ามันสมบูรณ์น่าจะแทงสูงขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ผมว่า โอ้ นี่จะได้เนี่ย เนี่ยจะได้เนี่ย ทุนก็ไม่ค่อยมีอะ ทุนไม่มีเลยครับผม ทุนไม่มี แปะ เอ๊ะ จะไปแปะ <laughs> จะเอาที่ไหนมาเฮ้ย แหมมา โอ้ แต่ว่าช่อที่ว่ามันยาวก็มีนะ แต่ผมว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันช่อไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ครับ ช่อไม่แดงเดินได้ตลอด ผมว่าน่าจะ ผมว่ามันเดินได้นะ ช่อเดิน ช่อเดินแล้ว แต่ผมว่ามันสั้นไปเนาะ หรือว่าต้องใส่ปุ๋ยพื้นด้วย โอ้ ใส่ปุ๋ยพื้น เดี๋ยวเอาสตางค์เนี่ยมาซื้อปุ๋ยทำเล่า โอ้ แมลงเข้าครับผม แมงเข้าอะ โอ้ ผมต้องไปเซาะแปะยา หรือว่าไปเซาะรับจ้างที่ไหนดีอะ คือช่อก็มาเต็มต้นเต็มต้นเลยนะครับนะ ช่อก็มาเต็มต้นเต็มต้นอะ นะ ปุสุนบุญ มันถึงแตงปุ้งจัดจัดอะ โอ้ ผมมีสตางค์พ่นยา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ มันต้องมีวิธีเนาะ มันต้องมีวิธีนะ คือมันออกทุกต้นทุกต้นเลยครับผม ปีนี้ผมคือวางแผนมาดีอะ แต่ทุนมัน <laughs> คือวางแผนมาดี แต่ทุนน่ะ ขนาดว่าสวนนี้ผมใส่ได้อยู่ 32 33 วันเนาะ ดู ดู จิบจี้จิบจิตอะ โอ้ ดู จิบจี้จิบจิตอะ คือมันเต็มแน่นอนครับผม ผมว่าเต็มสวนแน่นอน แต่ทุนของเรานะครับผม แต่ทุนของเรานะ ดู โอ้ นะ แล้วก็คือหนึ่งก็แมลงเข้าเนาะ สอง เดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อน ต้นนู้นจะต่ำหน่อย ถ้าต่ำจะถ่ายชัดหน่อย เนี่ย กู้ต้นกู้ต้นอะ คือมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าผมพักมา ส่วนนี้ผมใส่สารโซเดียมพื้นเนาะ อยู่ 1 กิโล แล้วก็พ่นบนโซเดียม พ่นบนอยู่ 7 ขีดครับ เพราะว่าผมใส่ตอนใบแก่เนาะ ใส่ตอนใบแก่ ถ้าใบแก่อะ ผมว่าต้องลดสารลง ไม่งั้นใบจะร่วงหล่นหมดนะ โอ้ ลำไยออกมาแล้วอะ แต่ไม่มีทุนน่ะ จะทำยังไงอะ โอ้ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้สวย จัดเหมาะอะ ลำไยจัดเหมาะ ทุนไม่มีครับ ผมต้องไปหาแปะมาก่อน แปะยามาพ่นเนาะ นี่ก็คือลำไยของสวนผมเองเนาะ ใส่สารอยู่ประมาณ 68 ต้น 68 ต้น โอ้ คือมันมาทุกช่อทุกยอดอะ แล้วมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือมันไม่มีปัญหา ดู คือมันไม่มีปัญหา แล้วคือปัญหาอย่างเดียวก็คือไม่มีทุนครับผม เดี๋ยวผมต้องไปหาทุนก่อนเนาะ ผมต้องไปเซาะหารับจ้าง หรือว่าไปเซาะแปะเนาะ <laughs> แปะนี่ง่ายสุดๆละ แปะนี่ง่ายสุดๆละ โอเคครับ โอเคครับ ส่วนลำไยของผมก็ฝากคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วรอคลิปหน้าครับผมว่าผมจะได้พ่นยาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปสับแปะก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อได้สตางค์จะได้เอามา เผื่อได้เงินจะได้เอามาพ่นบำรุงอีก ช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้ เต็มต้นเต็มต้นน่ะ ผมมีทุนน่ะ โอเคครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ